สวัสดีครับต๋อย ทำไม ต๋อยถึงยัง ไม่ได้บวชล่ะครับ เพราะอะไรล่ะ
สิบกรกฎาคมหกห้าครับ วันนี้ก็เกือบสิบโมงเช้าแล้วก็พอดี เอ่อ ก็มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พรรคพวกมา คุยมาไล่ไม่ให้บวชครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เพราะว่า พระอาจารย์ก็ทาบถามผมมาสี่ห้าเดือนแล้ว ก็บวชวัดนี้ก็ได้ไม่ได้ก็น่าจะไปบวชที่อื่น หรืออาจจะไม่ได้บวช
โทรหาลูกน้องว่ามาหาพยาบาลเนี่ยอยู่วัดเอาน่ะ ป้าอยู่ โทรหาทางลูกน้องว่านั่นบ่ เอียง โอ้ยชีวิตปกติ คนดูหลายคนดูหลายสายเหงา
สวัสดีครับต๋อย ทำไม ต๋อยถึงยัง ไม่ได้บวชล่ะครับ เพราะอะไรล่ะ